ศุภฤกษ์มงคลดลดิถี สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระปณิธานโอบเอื้อใจไทยทั้งปวง ใจทุกดวงน้อมรำลึกสำนึกพระคุณ ศิลปาชีพชุบชีวินสิ้นทุกโศก ป่ารักน้ำชุ่มฉ่ำล้นชนอบอุ่น ใต้ร่มฉัตรร่มชัยร่มใบบุญ ทรงค้ำจุนปกเกล้าผองเผ่าไทย ลุ 12 สิงหาเฉลิมพระชน 93 พรรษาดลกุศลสมัย สุขเกษมเปรมปรีดาพระหฤทัย น้อมดวงใจเทิดไท้พระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายวศินทร์ กันจิต จัดหางานจังหวัดตรัง พร้อมด้วยข้าราชการ พนักงานและลูกจ้าง สำนักงานจัดหางานจังหวัดตรัง